สวัสดีค่ะ จากแอนฮอนด้านะคะ วันนี้แอนอยู่กับ Honda Civic นะคะ ตัว Minor Change เลยค่ะ รุ่น 1.8e นะคะ รุ่น E ราคารถถ้าเป็นสีขาว 884,000 บาทค่ะ คันนี้ตกแต่งสเกิร์ตแท้รอบคันนะคะ แล้วก็ติดสปอยเลอร์หลังครีบฉลามค่ะ สีบรอนซ์เงิน สีเทาราคารถ 874,000 บาทนะคะ ล้อแม็กเราก็จะคุ้นอยู่เนาะ ก็คือเป็นล้อแม็กรุ่น EL ของ 2018 ค่ะ ถ้าเป็น EL จะมีเพิ่ม Honda Lane Watch มาที่กระจกนะคะ แต่รุ่น E จะเป็นตัวหน้าจอกล้องส่องหลังให้นะคะ น้ำมันเป็นซิลิแกสโซฮอลก็ได้นะคะ 91 95 E10 E20 E85 นะคะ สปอยเลอร์หลังติดแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ มันมืดนิดนึงนะคะ ฝนจะตก ครีบฉลามแต่งเพิ่มค่ะ ช่วงนี้ถ้ารับรถอาจจะมีของแถมให้เพิ่มนะคะ เยอะอยู่ บางคันก็ได้เป็นตัวกระเป๋า กระเป๋าเดินทาง 29 นิ้วนะคะ บางคันก็ได้เป็น ก็คือแล้วแต่ช่วงที่รับรถนะคะ อาจจะแถมให้เพิ่มจากใบจองนะคะ คันนี้แต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ของแท้เลยนะคะ โมเดโลค่ะ ตอนนี้มีแบบท่อคู่ด้วยนะคะ ท่อคู่จะมีส่งมอบไปแล้วในหน้าไทม์ไลน์นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนดูได้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ถ้ารถภายนอกสีขาว เบาะผ้าจะเป็นสีดำค่ะ เบาะผู้นั่งโดยสารนะคะ ปรับสูงต่ำนะคะ ปรับสูงปรับต่ำได้นะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ คันนี้จะรีบส่งรถที่กรุงเทพพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแอนต้องขับไปส่งค่ะแล้วเพราะว่าเทรลเลอร์มารับแล้ว ก็เลยมารีวิวได้แป๊บเดียวนะคะ มาดับเครื่องก่อนนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะคะฟืบเห็นไหมคะ 9โมง9 9 9โมง19แล้ว เคลื่อนรถนิดนึง ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ถ้าใส่เกียร์ R ก็จะเป็นกล้องนะคะ มีบลูทูธรองรับด้วยนะคะสำหรับรุ่น E ค่ะ มีระบบ cruise control ตั้งแต่รุ่น E เลยนะคะ คือมีระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ รุ่น E ก็มีแล้ว รับวางโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้หมดเลยค่ะ ก็คือรุ่น E ก็ครบนะคะ แต่รถจะมาช้ามาก เพราะว่าของแอนสั่งมาแต่รุ่น EL ค่ะ แต่ถ้าโปรโมชั่นต่างๆนะคะ รุ่น E จะเป็นของ Civic 2018 อันนั้นแถมแบบจัดเต็มมาก เดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะแถมเป็นตัวหน้าจอให้นะคะ หน้าจอกล้องสองหลังให้นะคะสำหรับรุ่น E ถ้าใส่ KR ปุ๊บ ก็เป็นกล้องสองหลังให้อย่างนี้ ระบบเบรกโฮนะคะ มีหมดนะคะ ครบเลย มีกล้องนะคะกล้องโมเดลโลติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน เชื่อมต่อง่ายมากบลูทูธเราเลย อันนี้ไฟอ่านแผนที่นะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมารีวิวแบบฉบับเต็มให้นะคะ อันนี้จะแบบไวนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเทรลเลอร์ของมารอแล้วมาดูลายเบาะนะคะกุญแจสตาร์ทแอร์เปิดรอได้นะคะ หมดนะคะ สตาร์ทเปิดแอร์รอจากข้างนอกได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย